กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Tactical นะครับวันนี้หลังจากที่ลงแรงไปจนถึง top 100แล้วก็เร่ง rank ตัวเองไปถึง 3,000 กว่าๆแล้วเนี่ยโหตามพวกสุลต่านแทบจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีประสบการณ์ส่วนตัวและวันนี้จะมาแนะนำแนวทางการทำทีมนะฮะแล้วก็วิธีการเลือกตัวผู้เล่นที่เราจะทำเล่นในระยะยาวและก็สุดท้ายแนะนำตัวผู้เล่นที่น่าทำแล้วก็น่าใช้ควรจะมีติดทีมไว้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าในโหมดแรงค์เนี่ยมันมี ตัวของพารามิเตอร์หรือค่าพลังที่จะบวกให้ตัวนักเตะในช่วงนั้นๆด้วยนะครับเนี่ยครับกดเข้ามาดูเราจะเห็นว่าเนี่ยช่วงนี้ค่าพารามิเตอร์ทั้งหมดของผู้เล่นในหมวดนี้จะบวก 120% เท่ากับว่าตัวที่อยู่ในหมวดที่ผมเลื่อนดูอยู่ตรงนี้นะครับค่าพลังจะบวกอีก 120% เพราะฉะนั้นช่วงนี้ตัวพวกนี้มันจะเก่งขึ้นกว่าปกตินะครับแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยถ้าเลื่อนลงมาด้านล่างเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีโหมดเนี่ยบวก 115% 110% หรือว่า 100% พวกตัวเก่าๆเนี่ยครับมันก็จะ ลดหายไปเรื่อยๆนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไอคอนเนี่ยจะบวกอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตัวผู้เล่นแบบไอคอนค่อนข้างที่จะได้เปรียบชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วก็มี skill พิเศษติดตัวมาด้วยนะครับสำหรับตัวมันแพงอ่ะแล้วก็กดหาได้ยากนะครับเรื่องต่อมาที่เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าค่าพลังในช่วง rank สูงๆที่เขาเล่นกันอะไรสำคัญที่สุดสำหรับผมจากประสบการณ์การลงแรงเนี่ย ค่าพลังการยิง การสกัดบอลการส่งบอลสำคัญที่สุดแล้วสำหรับการลงแรงในแรงสูงๆนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในตรงกลางเนี่ยถ้าเราเลือกตัวผู้เล่นที่มีการจ่ายบอลและการสกัดบอลได้เยอะเนี่ยมันจะทำให้เราได้เปรียบกับการเล่นแบบอัตโนมัติมากๆนะครับ ผมแบ่งการเล่นในแรงเป็น3รูปแบบก็คือการ match up นะครับการเล่นแบบจิ้มจอเอาเองแล้วก็การเล่นแบบอัตโนมัตินะครับซึ่งสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าได้เปรียบในการเล่นอัตโนมัติคืออะไรเดี๋ยวเราลงแรงให้ดูเลยครับ สิ่งแรกที่ผมบอกว่าการจ่ายบอลมันสำคัญก็คือเรื่องนี้ครับการหลีกเลี่ยงการ match up ถ้าเราจ่ายบอลผ่านตัวผู้เล่นคนอื่นไปได้โดยที่ค่าจ่ายบอลของเราสูงกว่าค่าสกัดบอลของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็จะสามารถ ข้ามทุกอย่างไปได้เลยแล้วก็ไปเล่นกันหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูเลยนะครับมันก็เลือกเล่นได้แบบนี้เลยนี่ เห็นไหมเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นการเล่นจากปิโลตรงกลางเคลียร์เสร็จโยนมาเลยทันทีนะครับ ถามว่าข้อดีมันคืออะไรคือเราไม่ต้องไปลุ้นดวงว่าเราจะอ่านใจเขาถูกไหมเวลา match up ต่างๆอันนี้คือสามารถข้ามขั้นตอนแบบนั้นไปได้เลยนะครับ ค่าพลังต่อมาก็คือการสกัดบอลนะครับเพราะว่าเรามี เรื่องของการจ่ายบอลที่ดีแล้วต้องสกัดบอลดีด้วยเพราะว่าการเล่นอัตโนมัติของเรามันจะสามารถช่วยในการสกัดบอลได้แบบนี้ครับ นี่ครับเวลาเขาโยนยาวด้วยการจิ้มจอมาถ้าเราสกัดบอลดีปุ๊บ เราจะสามารถ counter attack ได้ทันทีครับเนี่ยและตัวผู้เล่นของเขาจะหยุดชะงักไปด้วยนะครับ พอหยุดชะงักปุ๊บเราจะสามารถเลี้ยงฝ่าเขาไปได้โดยที่เขาไม่สามารถ match up กับเราได้แล้วก็ยิงฟรีๆแบบนี้เลย นี่ ไอการหยุดชะงักของตัวผู้เล่นฝั่งตรงข้ามสำคัญมากนะครับ บางตัวเนี่ยมี skill ที่สามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามหยุดชะงักได้นานขึ้นด้วย นะอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดแล้วก็แล้วแต่วิธีการเล่นของแต่ละคนนะว่าจะวางแผนยังไงอันนี้ผมให้ดูตัวอย่างนะครับถ้าเราจ่ายบอลไม่ดีจะเป็นแบบนี้ครับนี่เนี่ยกดจ่ายปุ๊บฝั่งตรงข้ามสกัดบอลดีกว่าปั๊บเรียบร้อยเราก็จะโดน counter attack แล้วตัดบอลมาในโซนที่เราโยนเห็นไหมตัวเราก็หยุดชะงักเช่นเดียวกันครับเนี่ยซาเนติผมหยุดชะงัก เนี่ยแล้วเขาก็จะจ่ายข้ามฟากไปได้เลย แต่พอปุ๊บเนี่ยเราสกัดบอลดีแล้วก็สามารถสกัดบอลอัตโนมัติได้แล้วก็สวนกลับเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นค่าส่งบอลกับค่าจ่ายบอลสำหรับผมถือว่าสำคัญมากในแรงค์แบบสูงๆนะครับ ดูช็อตนี้ครับ เนี่ยเขาโยนมาเราบีบ pressing ปุ๊บเราสกัดบอลได้ทันทีหน้าประตูเขาก็จะไม่มีกองหลังให้เล่นแหละเนี่ยเราเลือกเล่นได้เลยครับ ว่าจะเล่นตัวไหนจะส่งจะยิงจะเลี้ยงยังไงก็ได้หมดครับเห็นไหม แล้วก็ match up ตัวต่อตัวถ้าตัวตัวเนี่ยเราสามารถเลือกเล่นได้ไงเลี้ยงส่งมงยิงเราได้หมดแต่ถ้าสมมติว่าเขามาประกบเรา3คนอย่างเงี้ยเล่นยากแล้วครับ เห็นไหมสกัดบอลอันเนี้ย สกัดบอลน้อยก็โดนเขาเลี้ยงกินตัวไป นี่สกัดบอลดีเราก็สามารถจ่ายทำให้หยุดชะงักไปได้แล้วเราก็โดนแค่2ตัวเห็นไหมครับ แต่ถ้าการจ่ายบอลของเรามันน้อยเกินไป เรียกได้ว่าอาจจะไม่ผ่านกองกลางของฝั่งตรงข้ามเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเจอพวกสุลต่านจีนที่ตัว EVO เต็มๆเนี่ยผมก็ไม่สามารถจ่ายบอล ผ่านตัวพวกเขาไปได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันอีกทีในเรื่องของการเล่น match up ถ้าเจอพวกทีมโหดๆเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปจ่ายบอลด้วยการจิ้ม จอเอานะครับไป match up วัดดวงดีกว่าเพราะไม่สามารถผ่านเขาได้อยู่แล้วนะ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นการอัพค่าพลังของตัวผู้เล่นต่างๆตามตำแหน่งแล้วก็การ EVO นะครับ วิวัฒนาการตัวผู้เล่นให้มีพลังสูงสุด และก็เลือกตัว นะเลือกตัวมาว่าเราจะเล่นตัวอะไรเล่นแผนไหนบางคนชอบบอลยาวบางคนชอบเลี้ยงบางคนชอบยิงไกลนะครับก็สามารถเลือกตัวที่เราอยากจะ ให้ลงมาเล่นในแผนของเราได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำตัวผู้เล่นที่ควรมีในทีมติดตัวไว้นะครับแล้วก็สามารถอัพเล่นได้ยาวๆกันสักนิดนึงดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยผมแนะนำว่าเราไม่ควรทุ่ม กับตัวผู้เล่นประเภทกองหน้าไปเลยทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะการวิวัฒนาการทิ้งไว้แค่บวก2ก็พอสำหรับตัวกองหน้าเพราะว่าบวก2มันก็ยิงเข้าแล้วนะไม่จำเป็นต้องหนักถึงขนาดว่าบวก4ไปเลยนะครับและไปเน้นกองกลางและกองหลังรวมถึงผู้รักษาประตูก่อนนะครับ มาดูตัวผู้เล่นที่ผมแนะนำกันดีกว่าครับตัวแรกก็คือนี่เพิ่งมาใหม่โรนัลโดตัวนี้ถ้ามีติดทีมไว้ดีแน่นอนทุกคนคงทราบแหละตัวนี้เป็นสายยิงไกลนะครับถ้าเราเลี้ยงมาผ่านครึ่งสนามมาได้สักนิดนึงสามารถกดยิงได้เลยครับแม้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะกดบล็อกก็ตามเพราะว่า เขามี skill ลดระยะการยิงแล้วก็ เนี่ยฮะ 18.75 ยิงแรงแล้วก็ยิงไกลนะครับแล้วก็รวมถึง skill ติดตัวของเขาเนี่ย เวลาอยู่ในกรอบเขตโทษบวกอีก 6% match up กับตัวกองหลังเราก็เปอร์เซ็นต์การชนะเยอะขึ้น ส่วนองรีครับถามว่าโกงยังไงองรีอาจจะไม่ได้ยิงไกลได้แต่ว่าค่าพลังก็สมดุลแล้วก็สามารถเลี้ยงได้นะครับรวมถึงตรงนี้ครับอยากให้ดูบอลสูงบอลต่ำเป็นประเภทดีมากเราสามารถเล่นบอลยาวแล้วก็ให้เขาเล่นแบบหม่งก็ได้หรือว่ายิงแบบบอลต่ำก็ได้ครับเพราะว่าดีมากไอ้2อย่างเนี้ยถ้ามันขึ้นว่าดีมากหรือ excellent นะครับเวลาเรา match up หรือใช้บอลสูงบอลต่ำหน้ากรอบเขตโทษหรือในกรอบเขตโทษเนี่ยมันจะบวกค่าพลังเราอีก 14% เลยนะครับเช่นเดียวกับคันโตนาตัวนี้นะครับบอลสูงบอลต่ำดีมากแล้วก็สามารถยิงไกลได้ด้วยผมว่าจริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยค่อนข้างโกงเลยถ้าไม่เทียบกับว่าค่าพลังของตัวโรนัลโด R9 มาใหม่แล้วก็ดูดีสุดเนี่ยผมคิดว่าตัวคันโตนาเนี่ยน่าจะโกงที่สุดในเกมสำหรับกองหน้าแล้วนะครับ โอ้ยิงไกลก็ได้มงก็ดีบอลต่ำก็ดีนะครับอ่ะมาดูที่กองกลางที่ควรมีติดทีมบ้างครับปิโลครับยืนได้ทั้ง CM แล้วก็ CDM นะจุดเด่นของเขาคือจ่ายบอลก็โคตรดีสกัดบอลก็โคตรเยอะครับเพราะฉะนั้นยืนตรงกลางฝั่งตรงข้ามจะมาจ่ายบอลผ่านไปง่ายๆก็คงจะไม่ได้นะครับ skill ติดตัวเนี่ยก็สามารถเปิดบอลไกลได้ดีมากๆนะครับเพราะลดระยะเยอะจริงๆนี่ ตัวนี้ควรมีนะครับตัวอื่นน่ะไม่จำเป็นเท่าไหร่มาที่กองหลังบ้างครับ มาเทอุสครับมาเทอุสเป็นตัวที่สมดุลกับการเล่นเกมรับทุกๆอย่างเลยครับ แล้วก็นี่ match up มีความได้เปรียบบวกอีก 15% ถือว่าเป็น skill โกงพอสมควรนะครับ แล้วก็นี่เวลา มันมี skill เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเนี่ยสองตัวเนี้ย นะครับสำหรับมาเทอุสกับปูโยถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งใน แผงเกมรับแล้วเนี่ยสามารถไปทำอย่างอื่นกับตัวอื่นตำแหน่งอื่นได้เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องมาแบบ2ตัวทีเดียวนะฮะ ส่วนวิงแบ็คครับซ้ายขวาดีที่สุดน่าจะเป็นซัมบอตต้าก่อนละครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสมดุลสำหรับ skill ทั้งหมดเห็นไหม ค่าพลังดีมากแล้วก็จ่ายบอลดีเลี้ยงบอลดีด้วยนะครับ เจอพวกปีกพวกกองหน้าก็สามารถเล่นได้ดี แบ็กซ้ายเป็นมัลดินี่ครับ ตัวนี้ไม่ต้องมาพูดอะไรกันเยอะเขาเก่งอยู่แล้ว นะ นี่ครับบวก 15% เลยสำหรับการ match up ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ใครเลี้ยงบอลผ่านเขานี่ก็จะ โดนไปอีก 3% ผู้รักษาประตูแนะนำอยู่ 2 ตัวนะครับฟันเดอร์ซาแต่ว่าช่วงนี้ฟันเดอร์ซาน่าจะโดนอาไนเผายับพอสมควรเอ้ยไม่ใช่โดนพวกอองรีอาไนเนี่ยฟันเดอร์ซาได้เปรียบนะครับ จะโดนพวกอองรีพวก เอ็มบัปเป้นะ แล้วก็นี่ชไมเคิล ตู้ใหม่กำลังมานะคัดชไมเคิลโดยเฉพาะนะใครอยากได้ก็ตามกันไป นะ2ตัวนี้เล่นได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเล่นฟันเดอร์ซากัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอกองหน้าตัวไหนด้วยนะพอโกเนี่ย ถ้า stamina หมดก็เรียบร้อยกองกลางเพิ่มเติมครับถ้าอยากได้ก็สามารถไปเล่นได้นะแลมพาร์ดตัวนี้ก็เล่นเกมรับดีใจบอลดีส่วนแถว2ตัวยิงไกลก็จะเป็นสตีเฟนเจอราร์ดนะครับ ยิงไกลได้เลย เลือกเล่นได้มาถึงตัว4ดาวบ้างครับ ถ้าไอคอน4ดาวผมแนะนำแค่แพทริกเวียร่าตัวเดียว ตัว UCL จะมี2ตัวก็คือบาเวเด้ตัวนี้ skill อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามีประโยชน์ต่อการเล่นอัตโนมัติแล้วก็การส่งบอลมากๆเพราะแกส่งบอลดีนะครับ แบบนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่โกงก็คือวินิซิอุสจูเนียร์ ตัวปีกสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้า ST IWLM CF นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับตัว UCL ที่อยากให้มีติดทีมถ้าใครมีก็สามารถทำ ขึ้นไปได้เลยตัวนี้เก่งนะครับ อีกตัวหนึ่งตัว Flashback ตัวนี้หาได้ง่ายนะถ้ามีงบประมาณในการเปิดตู้หน่อยเควินเดอบรอยนะครับจ่ายบอลดีสกัดบอลโอเคนะครับ แต่ว่าเรื่องการยิงไกลไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยแต่ไม่สามารถหาได้นะตอนนี้แล้วครับนี่ครับเวอร์จิลฟันไดกองหลัง ตัว TOTY ซึ่งเราเล่นไม่ทันนะโกงมากอะ skill เนี่ยครับอัตโนมัติมีโอกาส 22.5% ที่จะใช้ skill move โดยไม่เสีย stamina เวอร์จัดๆนะครับแต่เราหาไม่ได้แล้วเพราะว่าพวกสุลต่านเขามีกันตั้งแต่ช่วงที่เซิร์ฟเปิดที่จีนนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ